พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์ บทที่ 4 เอลิชากับน้ำมันของหญิงม่าย ภรรยาของคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะ ร้องทุกข์ต่อเอลิชาว่า ผู้รับใช้ของท่าน คือสามีของดิฉันเสียชีวิตแล้ว และท่านทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกรงกลัวพระยาเวห์ แต่เจ้าหนี้ได้มาเพื่อจะเอาลูกสองคนของดิฉันไปเป็นทาสของเขา แล้วเอลิชาตอบนางว่า บอกเราสิว่าจะให้เราทำอะไร เธอมีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง นางตอบว่า สาวใช้ของท่านไม่มีอะไรในบ้าน นอกจากน้ำมันขวดหนึ่ง แล้วท่านกล่าวว่า เธอจงออกไปนอกบ้าน ขอยืมภาชนะเปล่าจากเพื่อนบ้านทุกคน อย่าเอามาน้อย แล้วจงเข้าบ้าน ปิดประตูขังตัวเองและลูกชายไว้ แล้วเทน้ำมันใส่ภาชนะเหล่านี้ทั้งหมด เมื่อใบหนึ่งใบหนึ่งเต็มแล้วก็ตั้งไว้ต่างหาก นางก็ไปจากท่าน และปิดประตูขังตัวเองกับบุตรของนางไว้ บุตรส่งภาชนะให้นาง และนางก็เทน้ำมัน เมื่อภาชนะเต็มหมดแล้ว นางจึงบอกบุตรว่า เอาภาชนะอีกใบหนึ่งมาให้แม่ แต่เขาตอบนางว่า ไม่มีแล้ว แล้วน้ำมันก็หยุดไหล นางก็ไปเรียนให้คนของพระเจ้าทราบ และท่านบอกว่า จงไปขายน้ำมัน แล้วเอาเงินชำระหนี้ของเธอ ส่วนที่เหลือนั้นเธอกับลูกๆจงใช้เลี้ยงชีวิต เอลิชาชุบชีวิตลูกของหญิงชาวชูเนม วันหนึ่ง เอลิชาผ่านไปยังเมืองชูเนม ที่ซึ่งหญิงมั่งมีคนหนึ่งอาศัยอยู่ และนางได้ชวนท่านรับประทานอาหาร ฉะนั้นเมื่อท่านผ่านไปทางนั้นเมื่อไร ท่านก็แวะเข้าไปรับประทานอาหารที่นั่น และนางบอกสามีของนางว่า ดูสิ ดิฉันเห็นว่าชายคนนี้ที่เดินผ่านบ้านเราบ่อยๆนั้นเป็นคนบริสุทธิ์ของพระเจ้า ขอให้เราทำห้องเล็กไว้บนดาดฟ้าสำหรับท่าน วางเตียงนอน โต๊ะเก้าอี้ และตะเกียงไว้ให้ท่าน เพื่อว่าเมื่อท่านมาหาเรา ท่านจะได้เข้าไปพักในห้องนั้น วันหนึ่งท่านมาที่นั่น แวะขึ้นไปห้องนั้น และนอนอยู่ที่นั่น ท่านจึงบอกเกฮาซีคนใช้ของท่านว่า ไปเรียกหญิงชาวชูเนมคนนี้มา เมื่อเขาเรียกนาง นางก็มายืนอยู่ต่อหน้าท่าน ท่านจึงบอกแก่เกฮาซีว่า จงบอกนางว่า ดูสิ เธอลำบากมากมายอย่างนี้เพื่อเรา จะให้เราทำอะไรเพื่อเธอบ้าง มีอะไรจะให้ทูลพระราชาเพื่อเธอหรือไม่ หรือจะให้พูดอะไรกับผู้บัญชาการกองทัพ นางตอบว่า ดิฉันอยู่ในหมู่พี่น้องของดิฉันค่ะ และท่านกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นจะให้ทำอะไรเพื่อนาง เกฮาซีตอบว่า แท้จริงนางไม่มีบุตรชาย และสามีของนางก็แก่แล้ว นางจึงบอกว่า ไปเรียกนางมา และเมื่อเขาไปเรียกนาง นางก็มายืนอยู่ที่ประตู ท่านกล่าวว่า เมื่อถึงเวลานี้ในปีหน้า เธอจะได้อุ้มบุตรชายคนหนึ่ง และนางตอบว่า คนของพระเจ้า เจ้านายของดิฉัน อย่าหลอกสาวใช้ของท่านเลย แต่หญิงนั้นก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง เมื่อถึงเวลานั้นในปีต่อมาตามที่เอลิชาบอกนาง เมื่อเด็กนั้นโตขึ้น วันหนึ่งเขาออกไปหาบิดาของเขาในหมู่คนเกี่ยวข้าว เขาบอกบิดาว่า โอยหัวของฉัน หัวของฉัน บิดาจึงสั่งคนใช้ว่า อุ้มเขาไปหาแม่ เมื่อคนใช้อุ้มเขามาให้มารดา เด็กนั้นก็นั่งอยู่บนตักมารดาจนเที่ยงวัน แล้วก็สิ้นชีวิต นางจึงอุ้มเขาขึ้นไปวางไว้บนที่นอนของคนของพระเจ้า และปิดประตูเสีย แล้วไปข้างนอก นางก็ไปเรียกสามีของนางกล่าวว่า ขอส่งคนใช้คนหนึ่งกับลาตัวหนึ่งมาให้ฉัน เพื่อฉันจะรีบไปหาคนของพระเจ้า และกลับมาอีก และเขาถามว่า วันนี้จะไปหาท่านทำไม มันไม่ใช่วันต้นเดือนหรือวันสะบาโต นางตอบว่าไม่เป็นไร แล้วนางผูกอานลาและสั่งคนใช้ว่า จงเร่งลาไปเร็วๆ อย่าชะลอฝีเท้า นอกจากฉันสั่ง แล้วนางก็ออกเดินทาง และมาถึงคนของพระเจ้าที่ภูเขาคาราเมล เมื่อคนของพระเจ้าเห็นนางมา ท่านก็พูดกับเกฮาซีคนใช้ของท่านว่า ดูแน่ หญิงชาวชูเนมมาข้างโน้น จงรีบไปรับนาง และถามนางว่า เธอสบายดีหรือ สามีของเธอสบายดีหรือ เด็กสบายดีหรือ นางตอบว่าสบายดีค่ะ เมื่อนางมาพบคนของพระเจ้าที่ภูเขาแล้ว นางก็เข้าไปกอดเท้าของท่าน เกฮาซีจึงเข้ามาจะจับนางออกไป แต่คนของพระเจ้ากล่าวว่า ปล่อยนางเถอะ เพราะนางมีความระทมขมขื่น และพระยาเวห์ทรงปิดเรื่องนี้ไว้จากเรา ไม่ทรงแจ้งให้เราทราบ แล้วนางจึงเรียนว่า ดิฉันขอลูกจากเจ้านายของดิฉันหรือ ดิฉันไม่ได้เรียนหรือว่า อย่าหลอกดิฉันเลย ท่านจึงสั่งเกหาซีว่า คาดเอวของเจ้า แล้วถือไม้เท้าของเราไว้ในมือของเจ้า และไปเถอะ ถ้าเจ้าพบใครอย่าทักทายเขา และถ้าใครทักทายเจ้าก็อย่าตอบ และจงวางไม้เท้าของเราบนหน้าของเด็กนั้น แล้วมารดาของเด็กนั้นเรียนว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่ และตัวท่านเองมีชีวิตอยู่แน่ฉันใด ดิฉันจะไม่ไปจากท่านฉันนั้น ดังนั้นท่านจึงลุกขึ้นตามนางไป เกฮาซีได้ล่วงหน้าไปก่อน และวางไม้เท้าบนหน้าของเด็กนั้น แต่ไม่มีเสียงหรืออาการบ่งบอกว่ามีชีวิต เขาจึงกลับมาพบท่านและเรียนท่านว่า เด็กนั้นยังไม่ตื่น เมื่อเอลิชาเข้าบ้าน ท่านเห็นเด็กนอนตายอยู่บนที่นอนของท่าน ท่านจึงเข้าไปข้างใน แล้วปิดประตูอยู่กับเด็กนั้น2 ต่อ 2 และได้อธิษฐานต่อพระยาเวห์ แล้วท่านขึ้นไปนอนทับเด็ก ให้ปากทับปาก ตาทับตา และมือทับมือ เมื่อท่านเหยียดตัวของท่านบนเขา เนื้อตัวของเด็กนั้นก็อุ่นขึ้นมา ท่านก็เดินไปมาในบ้านครั้งหนึ่ง แล้วขึ้นไปเหยียดตัวของท่านบนเขาอีก เด็กนั้นก็จาม7 ครั้ง และเด็กนั้นก็ลืมตาของตน แล้วท่านก็เรียกเกหาซีมาสั่งว่า ไปเรียกหญิงชาวชูเนมคนนี้มา เขาจึงไปเรียกนาง และเมื่อนางมาถึงท่านแล้ว ท่านกล่าวว่า จงอุ้มลูกของเธอขึ้นเถิด นางจึงเข้ามาทรุดตัวลงที่เท้าของท่านกราบลงถึงดิน แล้วนางก็อุ้มบุตรของนางขึ้นและออกไปข้างนอก เอลิชาชำระหม้อต้มอาหารให้บริสุทธิ์ เมื่อเอลิชากลับมาที่กิลกาล แผ่นดินเกิดกันดารอาหาร และเมื่อพวกผู้เผยพระวจนะนั่งอยู่ต่อหน้าท่าน ท่านก็บอกคนใช้ของท่านว่า จงตั้งหม้อใบใหญ่ และต้มอาหารให้พวกผู้เผยพระวจนะ คนหนึ่งออกไปเก็บผักที่ทุ่งนา และพบไม้เถาป่าเถาหนึ่ง เขาเด็ดน้ำเต้าป่าจากเถานั้นจนเต็มตัก กลับมาหั่นใส่ในหม้อต้มอาหาร โดยไม่ทราบว่าเป็นผลอะไร แล้วพวกเขาตักออกให้คนเหล่านั้นกิน ขณะกำลังกินอาหารอยู่นั้น เขาร้องขึ้นว่า โอ้คนของพระเจ้า มีความตายอยู่ในหม้อนั้น และเขาก็กินกันต่อไปไม่ได้ แต่ท่านสั่งว่า จงเอาแป้งมา แล้วท่านก็ใส่แป้งลงในหม้อ และบอกว่า จงตักออกให้คนเหล่านั้นกิน และไม่มีอันตรายอยู่ในหม้อนั้น เอลิชาเลี้ยงคน100 คน มีชายคนหนึ่งมาจากบาอัลชาลิชา เขานำของมาให้คนของพระเจ้า มีขนมปังเป็นพืชผลแรก คือขนมบาเล่20 ก้อน และรวงข้าวใหม่ใส่กระสอบของเขามา และเอลิชากล่าวว่า จงให้คนเหล่านั้นกิน แต่คนใช้ของท่านตอบว่า ข้าพเจ้าจะตั้งอาหารเพียงเท่านี้ ให้คน100 คนกินกันได้อย่างไร ท่านจึงสั่งซ้ำว่า จงให้คนเหล่านั้นกินเถิด เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เขาทั้งหลายจะกินและยังเหลืออีก เขาจึงตั้งอาหารไว้ต่อหน้าเขาทั้งหลาย พวกเขาได้กินและยังเหลืออยู่จริง ตามพระวจนะของพระยาเวห์